พามาชมต้นผักกูดค่ะ ปลูกไว้ที่ข้างบ่อน้ำ เดี๋ยวให้ดูบ่อน้ำรกมากๆเลยค่ะ บ่อน้ำข้างๆ จะเอาออก คนงานบอกว่าอันนี้แหละคือสวยแล้ว ห้ามเอาออก มันเป็นป่ารกแบบนี้ ก็เลยจำเป็นต้องให้อยู่รกๆแบบนี้ กลัวงูเหมือนกันค่ะ นี่ยอดผักกูดเนี่ยค่ะ เอาไปยำอร่อยมากเลย เอาไปนึ่งก็ได้นะคะ นึ่งจิ้มแจ่วก็ได้ แต่เราชอบยำ ยำผักกูดอร่อยมากๆเลย ใส่หมูสับ ใส่กุ้งสดไปด้วย ว้าว อร่อย ใช้ได้เลยค่ะ แต่ต้องรอให้เขาเกิดหลายๆยอด นี่เพิ่งได้ยอดเดียว เด็ดไปก็มีประโยชน์ค่ะ เนี่ยค่ะ ป่าใหญ่เลย สุดยอดของป่าเลย คนบอกให้คนตัดหญ้าเข้ามาตัด เขาบอกไม่ต้อง มันสวยแล้ว มันสวยตรงไหนเนี่ย มันรกไปหมดเลย ค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นผักกูด เนี่ยค่ะยอด มีอยู่2ยอด เอาไปทำอะไรทานก็ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยเข้าไปแบบนี้นะคะ ถ้ามีหลายๆยอดก็เอาไปยำ อร่อยดีค่ะ ผักกรูดสวยงาม